สุดท้ายของรายการกันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อครับถึงภาพการลงทุนในตลาดทั่วโลกนะครับ ปรับตัวร่วงลงมาผันผวน แล้วก็เริ่มมีการฟื้นตัวนะครับ แนวโน้มจะเป็นอย่างไร และมีคำแนะนำอย่างไรบ้าง วันนี้คุยกันกับคุณตราวุฒิเหลืองสมบูรณ์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัททรัพย์จัดการกองทุนจิตตะเวลท์นะครับ อยู่ในสายคุยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณบอย
ค่ะ วันนี้เราจะได้เห็นภาพความชัดเจนในหลากหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ เราประเมินสถานการณ์การลงทุนต่อจากนี้ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆสถานการณ์การตลาดนะครับช่วงนี้ผมว่าทุกอย่างเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับอย่างเมื่อวานที่ทางเฟดประกาศตัวอัตราการขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาดใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดว่าจะขึ้นอีกทุกการประชุมอีกหกครั้งจนถึงสิ้นปีนี้ดอกเบี้ยสุดท้าย Fed Fund Rate ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนักลงทุนก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจและก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับสิ่งที่จะเป็นประเด็นอันที่มีความไม่แน่นอนสูงที่สุดอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของสงครามครับว่าจะจบยังไงเพราะว่าถ้ามีการยืดเยื้อก็อาจจะกระทบเงินเฟ้อถามีการ
ครั้บ
sanction กันเยอะๆก็อาจจะทำให้กระทบภาพรวมเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้จากที่เจอโรมพาเวลแถลงการเมื่อคืนนะครับภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเขาก็บอกว่ายังเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับไม่น่าจะเกิดภาวะ recession จี ดี พี ก็น่าจะโตได้ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นตรงนี้ในภาพใหญ่ๆนะครับคิดว่าทุกอย่างเริ่มชัดเจนเหลือแค่เรื่องสงครามเรื่องเดียวครับที่ยังมีความไม่แน่นอนที่สูงระดับหนึ่งแต่ก็คิดว่าตอนนี้จากที่ทุกคนมองถึงฉากจบนะครับก็น่าจะเป็นการ
ครับ
คุยกันแล้วก็เคลียร์แล้วก็ยอมกันแต่ละฝ่ายพยายามจะยอมเพราะว่าทำมากไปกว่านี้ก็อาจจะมีแต่การเจ็บตัวทุกฝ่ายนะครับ
อืม ครับ ในเวลาที่เริ่มเห็นความชัดเจนในหลาย ๆ เรื่องมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ตอนนี้เราให้คำแนะนำกับนักลงทุนยังไงบ้างครับ ควรจะต้องมีการปรับกลยุทธ์การลงทุนหรือไม่อย่างไรครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอย่างในมุมมองของจิตตะเองเนี่ยเราก่อตั้งมาประมาณสิบปีนะครับแล้วเราก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่ากลยุทธ์การลงทุนแบบเน้นคุณค่าแล้วก็เป็นการลงทุนระยะยาวเนี่ยเหมาะสมที่สุดสำหรับคนทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงการแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าเราควรจะมีกลยุทธ์การลงทุนที่สามารถข้ามผ่านวิกฤตได้ทุกสถานการณ์นะครับเพราะเรารู้ว่าอย่างสมมติการลงทุนในทรัพย์สินที่ดีระยะยาวอย่างกองทุนดัชนีนะครับหรือว่าการลงทุนในธีมที่มีการเติบโตแห่งอนาคตพวกนี้จะสามารถทำให้อะไรครับเราสามารถสร้าง portfolio ที่แข็งแกร่งแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดสงครามไม่ว่าจะเกิดเงินเฟ้ออะไรก็ตามเนี่ยธุรกิจที่เราลงทุนอยู่เนี่ยครับยังคงเติบโตได้และเมื่อมันเติบโตเนี่ยพอสถานการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายขึ้นนะครับ
ฮะ
หุ้นหรือว่าทรัพย์สินที่เราถือเหล่านี้ก็จะเติบโตขึ้นมากเหมือนเดิมครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
และช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะ นักลงทุนควรที่จะจัดสรรพอร์ตเพื่อสามารถสร้างการเติบโตภายใต้ภาวะความผันผวนที่รอพัฒนาการที่ดีขึ้นยังไงได้บ้างคะ
ครับจริงๆก็จะมีสองแนวทางนะครับแนวทางแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่นักลงทุนทุกคนก็เริ่มทำกันมาตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วแล้วก็คือมีการกระจายความเสี่ยงการลงทุนในต่างประเทศด้วยซึ่งตอนนี้เป็นที่คิดว่าแน่ชัดแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจของจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไงก็เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกซึ่งถ้าเราไปดูตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลงมาเยอะระดับหนึ่งแล้วนะครับจากตอนต้นปีที่ผ่านมาส่วนหุ้นจีนเนี่ยคิดว่าปรับตัวลงมาเยอะมากๆนะครับจากปีที่แล้วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าณจุดเนี้ยเป็นจุดที่นักลงทุนก็เรียกว่าคนที่จะขายก็คงขายไปมากระดับหนึ่งแล้วเพราะจะเห็นว่าพอไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วก็มีข่าวดีขึ้นมาบางเรื่องเนี่ยตลาดก็จะกลับมาขึ้นแรงๆได้แล้วก็เป็นเหตุผลที่เหมือน
ครับ ครับ เออ อืม
fund flow เริ่มไหลกลับเข้ามาลงทุนระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกเนี่ยคิดว่าควรจะกระจายการลงทุนไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาและก็จีนนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยถ้านักลงทุนต้องการผลตอบแทนที่มากขึ้นก็อาจจะ active ในการที่ไม่ไม่เลือกลงรายประเทศและแต่เลือกลงเป็นรายธีมหรือรายหุ้นนะครับว่าเฮ้ยธีมไหนธีมธุรกิจไหนจะมีการเติบโตที่สูงอีก
ครับ
สามถึงห้า ปีข้างหน้าอย่างตอนนี้เราเห็นว่าพอพลังงานราคาพลังงานเริ่มสูงทางยุโรปเริ่มไม่แน่ใจว่าเอ้ยการแบนรัสเซียจะทำให้กระทบกับราคาพลังงานมากน้อยแค่ไหนเนี่ยทางยุโรปก็เริ่มหันหาพลังงานทางเลือกมีการที่เตรียมพร้อมที่จะไปใช้ตัว renewable energy เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมองว่าตัว renewable energy clean energy เนี่ยธีมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้สูงอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับเราก็อาจจะไปลงทุนได้หรือว่าอย่างตัวเทคของจีนเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตกลงมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายธุรกิจยังมีความแข็งแกร่งอยู่เราก็อาจจะไปเลือกลงทุนในธีมเทคโนโลยีจีนพลังงานสะอาดจีนหรือไปดูหุ้นรายตัวจากธีมเหล่านี้ครับแล้วก็ลงทุนก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดได้ครับ
อา สั้น ๆ ตรงนี้แล้วกันนะครับ คือหลายคนจับจังหวะตลาดไม่ค่อยได้ครับ เรามีคำแนะนำที่จะ จะ จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงได้ ได้บ้างไหมครับ?
มีครับก็จริงๆสำหรับคนที่จับจังหวะตลาดไม่ได้ครับคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คืออย่าจับจังหวะตลาดครับเพราะว่าถ้าเราจับไม่ได้เนี่ยยิ่งจับจะยิ่งผิดพลาดใช่ไหมครับอย่างถ้าสมมติยกตัวอย่างหุ้นจีน
ครับ
หลายๆตัวเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมานะครับอย่างฮั่งเส็งก็ได้ครับร่วงลงมาเนี่ย หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าวันรุ่งขึ้นก็ดีดตัวกลับไปคืออาจจะทำให้เราเสียทั้งเงินแล้วก็เสียทั้ง
อืม
mindset ในการลงทุนเลยถ้าเราแบบจับจังหวะผิดเพราะนั้นถ้า
ครับ
ค่ะ
ใครคิดว่าจับจังหวะไม่ได้เนี่ยมีอยู่ หลักการก็คืออย่างแรกสุดนะครับเลือกทรัพย์สินการลงทุนที่ดีที่มันจะเติบโตได้ระยะยาวอย่างพวกกองทุนดัชนีหรือว่าการลงทุนในธีมที่มีการเติบโตในในอนาคตที่เรามองเห็นเช่นพวกธีมเทคโนโลยีธีมฟินเทคธีมพลังงานสะอาดนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ทำการ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆครับไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าธุรกิจมันยังเติบโตไปครับราคาหุ้นที่มันผันผวนชั่วคราวจากสถานการณ์ที่เข้ามากระทบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องชั่วคราวแต่ในระยะยาวเนี่ยมูลค่าทรัพย์สินตรงนี้มันจะขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นนักลงทุนก็จะ
อืม
ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆแล้วก็จะสร้างผลตอบแทนได้ดีในท้ายที่สุดเองครับ
โอเค ได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณตราวุธครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ